Salmon Podcast มันสดอร่อย
เก้าอี้มันสูงมากเลย อ่าอันนี้กรีดใครครับเนี่ย
เรา เรามาทำอะไรกันวะ
<laughs>
เฮ้ย เฮ้ยผมมีเรื่องเก้าอี้
ยังยังยัง
เดี๋ยวใจเย็น
เก้าอี้
โอ้โหให้เขาเกริ่นก่อนไหมแนะนำตัวอะไรก็
ใจเย็น
ผมรีบผมรีบ
ว่าไป
เราเราต้องแนะนำตัวก่อนไหม
ผมรีบ
เออ
อ๋อโอเค
มารยาท
นิดนึง
มานิดนึงเนาะ
ครับ
ครับผมโจครับ
ครับผมผมยศครับ
ครับ
ครับท่านครับ
กลางครับ
ผมวิชัยครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยทำไมไม่ต้องเสียงแหบ
แนะนำตัวแบบทันแนะนำตัวแบบทัน
ปกติแล้วพี่วิชัยจะต้องมีโต๊ะตัวหนึ่งแล้วก็เขาจะพาดเท้าอยู่ข้างหน้า
เออใช่เพราะเขาบอกว่ามันจะเหมือนในห้องส่งซึ่งแบบเก้าอี้มันไม่มีที่พิงหัวให้เลย
แต่อย่าเลยดิ เออแบบนี้ดีแล้วพี่แบบ
ครับ
ไม่เห็นเหมือนเลย
นี้ดีแล้วเออ
ทีมงานบอกว่าปรับปรับตัวบ้าง โอเคก็ เราจริงๆเราก็เป็นรายการอะไรนะ
Trace Talk
เล่าข่าวครับ
Trace Talk อะ
เล่าข่าวเล่าข่าวเล่าข่าว
ทีนี้เราเลยอยากมาถามก่อนถามคุณผู้ฟัง
ว่า อ่า
ว่าวันนี้ อยากฟัง ข่าว
ไม่มี
หรือว่า อยากฟังเรื่องอื่น
อ่าเรื่องส่วนตัว
ผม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 อยากฟังข่าวจากฟิวเจอริซึม
ครับ
กูว่าแล้ว
ยศผู้ไหนยศอยากเห็น
เมื่อกี้คุยกันว่ามุกแรกวิชัยมาแน่นอน Futurism
คือเมื่อกี้มีคนเอาหนังสือยศมาให้ผมเซ็นเยอะมากเลย
On stage
ผมก็ได้เซ็นหนังสือคนอื่นซึ่งเพราะว่าเป็นความรู้สึกที่ดี
อ่าแล้วพี่เซ็นว่า
ก็เลยเซ็นฟิวเจอริซึมทุกเล่มเลย
โคตรแย่
เฮ้ยแต่วันนี้จริงๆผมอ่ะให้ให้คุณกังเตรียมเรื่องมา
อ่า
ครับ
แล้วก็พี่วิชัยก็มีเรื่องเล่าเหมือนกัน
ใช่
ผมมีเรื่องเล่าเหมือนกัน
พี่ก่อนปะ
ผม
ของกังก่อน
ผม ผมมีเรื่องเล่าเหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามกันติดตามไป
อ่า
ใครต้องเปิด
คุณคุณก่อนคุณก่อนก็ได้คุณก่อนก็ได้
เราจะตกลงกันยังไงอ่ะคุณกังก่อน
คุณอุตส่าห์ไปย้อมผมมา
สวัสดีครับกังครับเป็นคนตัดต่อครับ
ครับผม
ครับ
มาเล่าเรื่อง
เอาไมค์เข้าปากด้วยเพื่อน
อะไรนะ
ตอนตอนเล่าเอาไมค์อยู่ตรงปาก
ได้ครับ
มึงอย่าไปแกล้งเขาดิ
นิสัยไม่ดี
เขาไม่ค่อยถือไมค์เหมือนมึงเยอะหรอกก็ใช่สิ
ใช่ ขอโทษนะที่ไม่เก่งอะ
ก็คือ
ไม่ไม่ปรบมืออะไร
ก็
ปรบมืออะไรอ่ะ
ก็คือที่เห็นในเทสทอที่ตีกันเนี่ย
ไม่แล้วทำไมไอ้กังขอโทษแล้วผม
ไม่ใช่การแสดง
ทำไมกังขอโทษแล้วผมเหมือนเป็นคนผิดวะ
นั่นนั่นคือบรรยากาศทั่วไปในในออฟฟิศในแต่ละวัน
ทั่วไป
อะไรวะ
เวลามันลดไปเรื่อยๆแล้วนะเนี่ย เวลาสิบห้านาทีไป
เจอครับเชิญครับ
โอเคครับสวัสดีครับกังครับเรามาเล่าเรื่องกีฬาครับ
เฮ้ย
เออเขาเขามีช่วงของเขาอยู่เขามีช่วง
ครับ ครับชื่อกาวกีฬาครับแต่ว่าเป็น
ครับ
ที่
กาวที่เอาไว้ดมครับ
เดี๋ยวอันนั้นไม่ใช่อัน
เราเล่นเราเล่น
ไม่ได้ไม่ได้ยาเสพติดยาเสพติดไม่ได้
นั้นไม่ใช่ purpose หลัก
อันนั้นเป็นยาเสพติด
อันนั้นไม่ใช่ purpose หลัก
เวลา
ขอโทษ
โอเค
โอเคครับช่วงนี้เราอะชอบวิ่งมากเลยครับวิ่งออกกำลัง
เออ
อ่า
กายแล้วก็เลยแบบนึกถึงแบบความฝันแบบความฝันหนึ่งในชีวิตเลยอะคืออยากไปวิ่งมาราธอนครับ
อ่า
แต่ทุกวันนี้ที่วิ่งอยู่ประมาณแบบได้แค่ประมาณห้าโล
อืม อ่า
มาราธอนอะมันประมาณ สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตร
อ่าฮะ
วิ่งแบบวิ่ง สวนลุมรอบหนึ่งอะ
อืม
อืม
สองโลครึ่ง
โอ้ก็ต้องวิ่งทั้งหมดยี่สิบเอ็ดรอบ
อ่ะ
ประมาณนั้น
คิดเลขเร็วอ่ะ
ก็เก่งจัง
อืม
ก็เลยก็เลยลองลองลอง
ไม่ถึงมันไม่ถึงด้วยกูคิดเลขผิดด้วยอย่าชมได้ไหม
ลองลองลองคำนวณดูแบบลองกด
อ่า
Google Map ดูว่าถ้าเราจะวิ่งมาราธอนอะระยะทางมันเท่าไหร่
อ่า อ่า
ก็คือสมมติเราอยู่สยามใช่ไหมครับ
ครับ
อ่า
ถ้าวิ่งสี่สิบสองโลอะปลายทางเส้นชัยเราอะ
อืม
คือธรรมศาสตร์รังสิต
ซึ่งก็โคตรไกลมากเลยนะ
คิดดูดินั่งรถตู้สาวรีไปธรรมศาสตร์รังสิตกูยังไม่นั่งเลยอะ
เออ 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 แล้วเราจะวิ่งไปเพื่ออะไร
นั่นแหละครับแต่ว่าไม่มีอะไรแล้วแค่พูดมาเฉยๆเพราะว่าจะวกเข้าเรื่องว่าวันนี้จะมาเล่าเรื่องแบบรวมฮิต การวิ่งมาราธอนแบบ
แปลกๆอ่ะ
งง
อ่
อ่าอ่
อ่าอ่า
า
ๆ
า
อ่า
อ่าก็เลยคือเริ่มต้นนะผมว่าบอกเพื่อนผมคนหนึ่งอักษรย่อไก่แก้ว
ไก่แก้วไม่ต้องย่อ
อ่านี่อักษรย่อ
อักษรย่อ
ไก่แก้วนี่มาบ่อยมากนะแต่ว่าไม่มีใครน่าจะนึกหน้าออก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะเออช่างมันเถอะอักษรย่อไก่แก้วผมอะก็บอกเขาว่าเฮ้ยกูอะอยากวิ่งมาราธอนว่ะ
อ่า
ไก่แก้วอยากวิ่งมาราธอน
มันก็บอก
ไก่แก้วก็เลยตอบ
ผมผม
อ๋อโอเค
มาว่าฮา
ฮะไม่มันก็เลยส่งรูปมารูปหนึ่งเ
อ่า
อ่า
ป็นรูปแบบ ผู้ชายวิ่งแก่ๆคนหนึ่งใช่ป่ะวิ่งมาราธอนแล้วปากอะก็คาบบุหรี่อยู่
อ่าอ่า อ๋อ
อ่าเคยเห็นเคยเห็น
เออแล้วมันก็แชร์ว่าเนี่ยคือกู
เออ อ่า
ตอนวิ่งมาราธอนแต่ผมก็นึกว่าอันนี้มันคือมีมผม
เออ อ่า
อืม
ก็เลยไปหาข้อมูลมา
ว่า
ไอ้นั่นอะของจริง
อ้าวเหรอ
ฮะ
อ่ามันมีลุงคนหนึ่งอ่ะเขาชื่อลุงเฉิน
เฉิน
ครับ
เชอ่า
อ่าคุณลุงเฉินเนี่ย
เป็นคนจีน
เป็นคนจีน
นี่โอ้โพยจริงจังมาก
อะไรนะ
โพยจริงจังมาก
กูก็จริงจังอ่ะ
<laughs>
เออก็นั่นแหละเขาอะ วิ่งมาราธอนโดยที่สูบบุหรี่ไปด้วย
อ่า
คุยคุยกับกูด้วยอ่าอ่าเชิญ
อ่าฮะ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
เชิญเชิญเชิญต่อเชิญต่อเชิญต่อ
กำลังจะพูดเลยว่าสายตาวิชัยแบบ
ไม่เคย เขาไม่ลืมเขาไม่ลืมพี่หรอก ครับก็เขาอะวิ่งมันวิ่งมาราธอนที่ซินอันเจียงมณฑลเจอเจียงครับวิ่งไปพร้อมสูบบุหรี่ตลอดการวิ่งมาราธอนระยะสี่สิบสองกิโลเมตร
อ่า
อ่าฮะ
เขาวิ่งจบในอันดับที่ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่จาก หนึ่งพันห้าร้อย คน
หุยก็
ทำ
เฮ้ย
เกือบครึ่งนะ
ทำไปเวลา
ก็เกินครึ่งไหม
ใช่ทำไปทำเวลาไปตอนได้สามชั่วโมงยี่สิบแปดนาทีสี่สิบห้าวินาที
ก็คือวิ่งจนครบคอร์สสี่สิบสองกิโล
ใช่วิ่งจนจบใช่
แล้วแล้วเขาดูไปกี่ตัว
เขาไม่ได้บอก แต่ว่า
สิบสามสอง
โหเขาอ๋อแล้วก็มีคนอ่ะชอบเขาเรียกอะไรตั้งแบบข้อคำถามขึ้นมาว่า
อืม
อืม
เออการทำสิ่งเนี้ย มันไม่เหมาะไหมนะเพราะว่าแบบวันควันบุหรี่มันก็ไปรบกวนคนอื่น
อ่า อ่าอ่าอ่า
นู่นนี่นั่นแต่ว่ามันมีข้อสังเกตหนึ่งผมรู้สึกว่าน่าสนใจมาก
ครับ
อืม
เขาเขาถามว่าไอ้บุหรี่อันเนี้ย
อืม
ถือว่าเป็นการโดบยาเปล่า
อ๋อเพราะว่ามันก็เป็นยาเสพติดใช่ไหม
เออมันเป็นแบบ
มันมีนิโคตงนิโคติน
ของวิเศษที่ทำให้เราดีขึ้นอะไรเงี้ย ไม่ใช่ของวิเศษหรอกผมขอโทษ
น่าคิด
<laughs>
มันมีของที่ทำให้เราดีขึ้นอะไรเงี้ย
น่าคิดนะ อ่า
เขาก็เลยแบบเป็นข้อถกเถียงกันอยู่ครับ
อ่า
อ่า
อ่ะ
เขาเขาที่ถกเถียงนี่คือใคร
ถามมากกับมึงอะ
อย่าเยอะอย่ารู้เยอะดิ เออขอโทษไม่มี
ครับ
ต่อไปต่อไป
เฮ้ยโหนี่
คนแรกจบไปมีคนที่
อ่ะ
โห
เอามีอีกมีอีก
สอง
ไม่ไม่ไม่มีกี่คนจะได้เตรียมใจไว้มีกี่คนพวกว่า
อ่าอ่า
มีอีกไหม
วิชัยเขาจะได้แบบ
สองคน
โอเคโอ
สอง
สองคน
เคขอโทษ
อ่าโอเค
คน
ขอโทษเชิญเชิญ
สองคนแล้วก็
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะได้ตาเขาต่อจะได้ตา
อ่า
ครับ
เขาต่อ
อ่าอ่าเขารออยู่
สองคนแล้วก็ detail โอ้ยเก้านาทีขอโทษโอเคต่อไปมีคนหนึ่ง
อืม
เมื่อเมษาที่ผ่านมามีคนหนึ่งทำลายสถิติโลกได้ครับวิ่งไปทั้งหมดสามชั่วโมงยี่สิบห้านาทีชื่อคุณกิโยมเดอลัสตรา
ครับ อืม
อ่า
เป็นคนฝรั่งเศส
อ่า
อ่า
สามชั่วโมงยี่สิบห้านาทีแต่ วิ่งถอยหลัง
ฮะ
ทำไมอ่ะ
วิ่งถอยหลังมาราธอนถอยหลัง
วิ่งถอยหลังมาราธอน
คือจะเอาจริงเขาเป็นคนขวางโลกนะจริงๆ
นั่นน่ะดิ
เออเออ
เขาก็เลยบอกว่าผมก็เลยไปดูมาไอ้คนเนี้ยมันต้องไปหารายการวิ่งที่มันแบบรายการเล็กๆหน่อยคนลงสมัครไม่เยอะ
ไม่รบกวนคนอื่น
ไม่รบกวนคนอื่น
ไม่ต้องกวนคนอื่นเออ
โอเค
ถือว่าเป็นคนดีนะ
แล้วมันก็จะมีเพื่อนมันคนหนึ่งอะใส่ไอ้โรลเลอร์เบดอะ
อ่าอ่าอ่า
เขาเรียกโรลเลอร์เบดป่ะ
นั่นแหละเหมือนกัน
อ่าโรลเลอร์เบด
เออให้คนนั้นอะไถตามเพื่อแบบดูทางให้แล้วก็ถ่ายเก็บไว้อ๋อ
โรลสเก็ตเออ อ๋อ กำลังจะถามเลยว่าแล้วเขามีกระจกหลังเลยว่าไง
อะไรนะ
ไม่ไม่ไปต่อไปต่อ
ขอโทษเออแล้วเขาอะก็เลยถามว่าไปไปถามไอ้คุณไอ้คุณฝรั่งเศสคนเนี้ย
อ่า
ว่าทำทำไม ก็เขาก็บอกว่าอ๋อทำเฉยๆเล่นๆกับเพื่อนเพราะ
อ่าแต่เขาก็ได้สถิติโลกนะ
ใช่
เขาก็วิ่งจนจบคอร์สนะ
ใช่
เออ
อยากรู้ว่าแล้วกติกางานมันไม่ห้ามเหรอ
ประมาณนั้น ผมว่าไม่น่าห้ามนะครับเพราะว่า
มันก็ไม่ได้มีกฎอะไรห้าม
จุด แบบหลักๆมันก็คือแค่แบบวิ่งจากศูนย์ไปร้อยอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
มันมี
แต่นี่คือ
วิ่งถอยหลัง
ถอยหลัง
อ่า
ใช่ใช่ใช่ก็คนนี้ก็เจ๋งดีแต่ก็ที่เหลือก็จะจบแล้วแป๊บหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่แค่กำลังจะบอกถ้าวิ่งมาราธอนน่ะผมแนะนำให้คุณรู้จักกับพงธรยิ้มแย้ม
อ๋อใครอ่ะ
อ่า
อ่า
พงธรยิ้มแย้มเป็น art di ของแคปิตอล
ตัวละครใหม่มาอีกแล้ว
พงธรยิ้มแย้มเป็นนักวิ่งมาราธอน
ครับ
อ่า
ครับ
อ๋อ
ช่วงโควิดไปวิ่งข้างนอกไม่ได้
ครับ
ก็เลยวิ่งในคอนโด
อ่า
ฮะ
สี่สิบสองกิโล
โอ้โห
ในคอนโด
กูไม่ได้มุกเขาทำจริงๆวนไปเรื่อยๆแล้วก็จับระยะทาง
สี่สองกิโล
โห
อ่า
ไม่รู้วิ่งไปกี่ร้อยรอบ
โห
วิ่งในคอนโดนี่คือ
อยู่
ใน
วิ่งวนอยู่กับที่อ่ะ
กับที่เหรอ
ใช่ พงธรยิ้มแย้มชั้นสี่มึงเดินไปหาเขาได้
โอเค
ชั้นสามชั้นสาม
ชั้นสามชั้นสาม
จะสามสาม
เอาชั้นสามชั้นสามชั้น
ชั้นสาม
สาม
สามชั้นสามชั้นสาม
ถ้าอย่างนี้เวลาเขาหมุนมึนหัวก็จะเรียกว่าคอนโดหมุนป่ะไม่เรียกว่าไม่
บ้านหมูเออ เราไม่ควรสงสัยอะไรพวกนี้ป่ะวะ
อ๋อโอเคขอโทษ
อ่ะ
โอเคคนสุดท้ายแล้ว
ครับ
ครับ
อันนี้แบบน่ารักหน่อยเป็นคุณมาจากอิสราเอลกูเอามาแต่ละชื่อเรียกยากชิบหาย
เออเออ
<laughs>
ช่วยช่วยพลิกกระดาษไหม
ขอโทษขอโทษขอโทษโลกอยู่โลกอยู่
พี่พี่วิชัยช่วย
ทำไมไม่พิมพ์หน้าหลังวะมันเปลืองกระดาษออฟฟิศมึงรู้ป่ะเนี่ย
ไม่ใช่เรื่องที่ต้องโฟกัสครับจะหมดเวลาแล้วไปเร็ว
<laughs> มาห่วงอะไรตรงนี้วะ
อ๋อคนสุดท้ายอ่ะคือคุณมีคนหนึ่งชื่อมอชเลเดฟินเป็นคนอิสราเอล
อ่า
อ่า
อายุเจ็ดสิบปี
อืม
วิ่งเอาสับปะรด
อ่ะฮะ
วางไว้บนหัว
อ่า
ครับ
แล้วก็วิ่งตั้งแต่ต้นยันจบ
อืม
อ่า
ก็ไม่มีอะไรแค่เราเฉยจบ
<laughs>
เขาบอกเหตุผลไหมไม่มีเหตุผล
อ๋อส่วนมากจะเจนเขาเรียกอารมณ์แบบเหมือน fundraising อะไรอย่างเงี้ยครับเขาเอา
อ๋
เงินไปช่วยเด็กหรืออะไรอย่างเงี้ย
fun run fun run
อ
อ่า
ประมาณนั้นครับ
อ่
จบ
ครับ
า
เชิญครับ
ครับตบมือ
โทษนะ
ผมผมมีเรื่องเล่า
อ่ะไหนครับ
คือวันก่อนตัดหนังอยู่กับธนชาติและเมง
ครับ
มิสทีนแล้วก็เรารู้สึกว่าแน่เข้าสปอนเซอร์ด้วย แล้วก็เรามากินข้าวไม่รู้อยู่ดีๆโดนใจไม่รู้ก็พูดขึ้นมาเป็นคำถามชวนคุยว่า
<laughs>
ตอนที่พระพุทธเจ้าโดนองคุลิมาไล่ฟัน
ฮะเอาเลยเหรอ
พี่ปูมาอยากขนาดนี้วะ
ไปก่อนไปก่อน
ไม่ไม่ไม่อยู่ดีก็สงสัยไงอยู่ดี
ไปไปไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ลองไปก่อน
ก็สงสัยองคุลิมานไล่ฟันพระพุทธเจ้าใช่ป่ะ
ลองไป
ครับครับ
อืม
พระพุทธเจ้าวิ่งหนี
อืม
ครับ
ท่านท่านวิ่งท่าไหนวะ
<laughs>
แม่ให้ทันอะ
อ่า
ถอยหลัง
ไม่ใช่ไม่ใช่
นึกออกว่านึกออกว่าเพราะว่าเพราะว่าตามหลักการท่านต้องไม่ dolly แน่ๆเพราะ
เออเออ
อ่า
ว่าในเรื่องจริงท่านต้องแบบถกจีวรแล้ววิ่งป่ะ
อ่าอ่าอ่า
เพราะองคุลิมานต้องแบบ masculine มากๆแล้วต้องล่ำเนี่ย
วิ่งเร็วมากแน่นอน
ใช่แต่วิ่งไม่ทัน
อ่า
เออ
ทำไมถึงวิ่งไม่ทันวะ
อันนี้ก็น่าคิด
ใช่เม้งคุณเม้งอาร์ทเวิร์ดให้คำตอบว่าทำไมองคุลิมานวิ่งไม่ทัน
อืม
ทำไมครับ
นิ้วตีหน้า
<laughs>
รู้ป่ะ ก็เลยผมกับธนชาติและเม้งก็เลยจินตนาการว่าถ้าเราวิ่งมือข้างนี้ต้องถือมีดแล้วมืออีกข้างก็ต้อง
อืม อ่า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 
จับนิ้วเพื่อไม่ให้มันมาตีหน้า
เออ แล้วมันเยอะไง
มันเยอะ
มันเยอะมันเยอะ
มันเยอะมันเยอะ
ทีนี้ก็เลยคุยกันต่อว่าจริงๆแล้วเขาเป็น serial killer เนาะ
ใช่ใช่ใช่
อ่าใช่ใช่
ที่เก็บ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
นิ้วอ่ะ
เออ
อืม
เขาฆ่าเขาฆ่าคนไปเก้าร้อยเก้าสิบเก้าศพใช่ป่ะ
เก้าสิบเก้าเก้าสิบ
เก้าสิบเก้าใช่ป่ะแล้วทุกๆครั้งเขาต้องตัดหนึ่งนิ้วใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
มึงว่าตอนที่คนที่ห้าสิบเขาจะเริ่มสงสัยว่าจริงๆกูฆ่าหนึ่งคนกูตัดสิบนิ้วก็ได้นะเว้ย
<laughs>
มันเร็วกว่าเยอะเลยนะเว้ย
ถ้าเป้าหมายคืออยากได้นิ้ว
เขา
ใช่
เขาเขาแค่นับคนเฉย
อ๋อ
ไม่แต่ว่ามันเจ็บอย่างอื่นก็ได้ที่ไม่ต้องตัดนิ้วไงเพราะว่าถ้าตัดนิ้วก็คุยกันต่อนะว่าถ้าตัดนิ้วอะนิ้วก้อยไม่ได้แน่ๆเพราะนิ้วเล็กแล้ว
ๆโอเค
อ่าอ่า
อ่า
ต้องเข็มร้อยอีกแล้วเขา
อ่าอ่า
อ่า
ต้องแบบสนได้อะไรเงี้ย
อ่าอ่า
อ่า
ต้องเป็นนิ้วโป้งแล้วต้องแบบนึกออกมาแล้วกลิ่นมันต้องไม่ดีแน่เลยอะมัน
อ่า เออ
อืม
มันน่าจะ
เออ
นั่นแหละแค่นั้นแหละคุยกัน
ก็ก็เออเออก็จริงนะ
เป็นห่วงอะไรวะ
<laughs>
ไม่ไม่แค่แค่สงสัยว่าเฮ้ยทำไมเขาวิ่งไม่ทันเพราะว่าเขาต้องตัวใหญ่ไงแล้วแบบวิ่ง
อ๋อครับ
แต่ในการ์ตูนอ่ะเวลาเราเห็นฉากเนี้ยส่วนใหญ่เขาจะเลื่อนนะพระพุทธเจ้าจะเลื่อนแบบ
เออเออ ดอลลี่
เออ dolly ใช่ใช่
ดอลลี่
dolly
ดอลลี่ยังไง
เออ
ฮะ
คือนิ่งๆเหรอ
ไม่ก็คือไม่ไม่มีสับขาแต่ว่าไป
เขาลอยได้
เออไปเรื่อยๆอ่ะ
มีดอกบัว
ไม่มีหรอกคนละซีนอันนั้นคนละซีน
ไม่มี ไม่ไม่มี คนละเรื่องคนละเรื่อง
อันนั้นอี พีหนึ่ง
ไอ้เหี้ยมึงก็เอาเรื่องเหมือนกันนะมึงก็เอาเรื่อง
อันนั้นอันนั้นอีกซีนหนึ่งอันนั้นอีกซีนหนึ่ง
อันนั้นอี
เหมือนกันนะ
พี หนึ่งอันนั้น อี พีหนึ่ง
อันนั้นอีกซีนหนึ่ง
ซีซั่นหนึ่ง อี พีหนึ่ง
ซีซั่นหนึ่งอีพีหนึ่ง
ซีซั่นหนึ่ง ขอขอขอโทษแทนเพื่อนผมด้วย
ปฐมบท
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ครับขอโทษแทนเพื่อนผมด้วย
เปิดตัวไปหน่อย
เราเราดู spoil มา
เฮ้ยสามนาที
ไม่ไม่
เดี๋ยวแค่สามนาทีเรายังไม่ได้
เวลา เวลา
แต่เม้งแต่เม้งบอกว่าเม้งเคยไปคุยกับพี่ที่เป็นนักวิชาการ
พูดเลยเลย
อ่ะ
อ่า
เขาก็พูดเหมือนกันว่าองคุลิมาลวิ่งไม่ทันพระพุทธเจ้าเพราะหนักนิ้ว
อ่า
อ่
นิ้วเยอะ
อ๋อ
า
แต่ว่าตีหน้าน่าจะจริงกว่า
เออ
จบแล้วครับเรื่องเล่าผม
ผมว่า ผมว่า visual ตีหน้ามันสมจริงไปหน่อย คือหนักเนี่ยเราเข้าใจได้
เห็นภาพ
แต่ตีหน้ามันแบบมันมันเลียวเกินอ่ะ
เห็นภาพ
อ่า
ครับ
อ่ะสามนาทีครึ่ง
โดนเส้นโดนเส้น
เรายังไม่ทันได้คุยเรื่องอะไรเลยนะ
ไม่ได้คุยเรื่องอะไร
เรามีเรื่องอะไรจะคุยกันอีกไหม
เอ้ยผมมีอันนึงผมมีอันนึงคือก่อนเข้าโรงอ่ะ ถ้าทุกคนจำได้ผมไปประกาศว่ามีระบบขัดข้อง
อ่า อ่าอันนี้มุกไหม
อันนี้เรื่องจริง
อันนี้เรื่องจริงเรื่องจริง
อันนี้เรื่องจริง
จริงๆจริงๆ
ความแพนิคของจริง
จริงๆยศดัดผมอยู่จริงๆมันเสร็จตาแล้วแหละ
ไม่ใช่ด้วยคือ
คุยกัน ผมอ่านข่าวจาก Futurism อยู่
มอบๆเลยว่าจริงๆแล้วอ่ะระบบที่ขัดข้องอ่ะมันคือระบบไฟ
อ่า
ที่เซตกันมาตั้งแต่เช้าเนี่ยอยู่ๆเปิดไม่ติด
อืม
เครื่องแบบดับขึ้นไปเซตที่ที่ที่เซตแล้วเปิดทีอ่ะปรากฏเปิดไม่ติดก็แบบ
อ่า
เชี่ยทำไงดีวะ
เออ
ก็หาแผน B แผน C กันแล้วอ่ะเดี๋ยวยังไงดีอะไรเงี้ยกะว่าต้องเปลี่ยนเซตไฟใหม่นั่นนี่นั่นนี่ก็ปรากฏว่าผมนึกขึ้นมาได้
อืม
ว่า เออตอนมาที่เนี่ย มีแค่ผมกับชมพู ขึ้นไปไหว้โรงละครข้างบนพระพระพิฆเนศ
อ่า ไปไหว้ก็คือเหมือนเป็นไหว้เจ้าที่
ไปไหว้คือแบบเออไปไปแบบไปสาธุอ่ะไปไปไปไหว้แล้ว
อ่า
แล้วก็เลยคิดว่าเออแม้ว่าเรากับชมพูเนี่ยจะเป็นแม่งานแต่ว่าคนที่เป็นแบบคนที่เป็น
อืม
host คนที่เป็นหน้าหน้าสื่อเนี่ยมันคือยศทัน
อ่า อ่าฮะ
ก็เลยโอเคเฮ้ยไม่เสียหายเอายศทันขึ้นไปไหว้ด้วยดีกว่าเออลืมตอนแรกไม่ได้เอาไป
อืม
ก็เอายศทันขึ้นไปไหว้ผ่านไปประมาณสามนาทีเครื่องติดเลย
อืมเรียบร้อย
ทุกคนได้ดูโชว์ที่ถูกต้องกัน
ครับก็ต้องขอบคุณ
ก็ต้องขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่
แล้วก็ เชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วครับ
ของแรงของแรง
คือตอนที่โจบอกว่าโชว์จะเลื่อนออกเลทนิดนึงนะพี่เราก็ถามไปแล้วว่าโจ จอมีปัญหาอ๋อแล้วมึงทำอะไรอยู่ตอนนี้ พายศทันไปไหว้ ประเด็นคือประเด็นคือพอมาจากพอมาจากตึกออฟฟิศแซลมอนอะที่เออาอะไรไปไหว้ศาลพระภูมิข้างล่างแล้วบอกอ๋อโอเคก็เป็นการแก้ไขที่ดีแล้ว
ก็ก็ปกติดี
นั่นแหละครับ เฮ้ยแต่คุณทันมีอีกเรื่องนึงเว้ยเรื่อง
แต่
เรื่องไหน
นี้เรื่องนี้เขาพีคเรื่องเขาพีคเรื่อง
อ๋อ
อ๋อเรื่องเมื่อ
เมื่อวาน
เรื่อง
วาน
เรื่องเมื่อวาน
เมื่อวาน อันนี้ทุกคนตั้งใจฟังนะฮะ
เรื่องเมื่อวาน
ก็คือว่าเรา งานนี้เราซ้อมมาหลายรอบใช่ไหมครับมันก็มีซ้อมที่ออฟฟิศบ้าง
อ่า
อ่า
มาซ้อมที่นี่เมื่อวันพุธพฤหัส
พฤหัสพฤหัส
พฤหัส
พฤหัสพฤหัสรอบหนึ่ง
พฤหัส
แล้วก็ทุกครั้งเนี่ยชมพูเนี่ยชมพูเป็นโปรดิวเซอร์ก็จะยิงคิวมาให้ ว่าเอ้ยพี่ทันซ้อมที่นี่วันนี้วันนี้ก็โอเคโอเคแล้ว จริงๆเรามีคิวว่าเราต้องมาซ้อมที่เนี่ยเมื่อวานนี้
สยามพิฆเนศเนี่ยตอนเมื่อวานตอนหนึ่งทุ่ม
หนึ่งทุ่ม
อ่า
อ่ะผมก็โอเค วางแผนชีวิตแล้วว่าเดี๋ยวกลางวันไปกินข้าวกินข้าว แล้วก็เดี๋ยวแบบ เลยเราไปกินข้าวแฟนไงก็บอกโอเคงั้นอยู่กินแถวมาบุญครองอยู่สยามอยู่แถวๆนี้แล้วกัน
อ่า
พอเวลาถึงหนึ่งทุ่มปุ๊บก็รีบเดินมาโทรมาถึงเดินเดินมาถึงข้างหน้าเนี่ย ตรงที่รับตั๋วกันอ่ะ
อ่าที่ทุกคนเข้ามา
เฮ้ย ไลน์ชมพู่ถึงแล้วชมพูก็พิมพ์มาว่าพี่ทันแบบนอนหนูยาวๆหลายตัวแล้วก็เชีย
ยาวๆตอนนั้นรู้สึกยังไงตอนนั้นรู้สึกว่า
หรือว่ามัน หรือว่ามันเข้ากันไปแล้ววะ
อ่าอ่ายังคิดไปในเวนั้นอยู่
ยังคิดไปสักว่า
มองโลกในแง่ดี
อ่า
มองโลกในแง่ดี
พักๆชมพูโทรมาพี่ทัน พี่ทันอยู่ออฟฟิศหรือเปล่าไม่อยู่พี่ทันอยู่ไหน อยู่หน้าโรงละคร ชมพูลืมบอกไปว่าเขา cancel แล้ว
<laughs>
ก็คือมาถึงเนี่ยไม่มีอะไรเลย
เออไม่มีแม้แต่
ไม่มีแม้แต่ผู้คนไม่มีทีมงานก็คือ
ทีมงาน ไม่มีอะไรเลย
แล้วผมต้องบอกงี้ คนที่เป็นห่วงเขาที่สุดอ่ะคือคุณคือคุณยศ
ใช่ครับ
เขาโทรมาหาโทรมาเลยโทรมาหาผมบอกว่า
โจพี่โจ
พี่โจพี่โจพรุ่งนี้ผมได้เรื่องเล่าแล้ว
<laughs> อย่างแรกผม confirm ก่อนพี่โจพี่โจพี่ถันแม่งไปลงละครใช่ปะ
เออใช่ใช่ว่ะใช่ว่ะโอเค
เฮ้ย
ผมได้เรื่องเล่าแล้ว
ผมได้เรื่องเล่าแล้ว
หมดเวลาแล้ว
เอ้ยหมดเวลาแล้วโอเคอ่ะถ้างั้นขอบคุณมากครับเดี๋ยวไปดูโชว์ของเคสของยศเอ้ยของทันต่อนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
พี่กัง
มากครับขอบคุณ
เลยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่ชัยครับ
มากครับสนุกมากครับ